สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าแช่งชักหักกระดูกใน EP ที่ 3 สำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมได้ทุกวันพฤหัสทางแอปพลิเคชัน Prime Video แช่งชักหักกระดูกใน EP ที่ 3 เรื่องราวตัดมาในตอนที่เอกเขาได้มางานศพของลุงศักดิ์และกล่าวขอบคุณต่อหน้าโลงศพของลุงศักดิ์ว่าขอบคุณที่ช่วยหลานของเขาเอาไว้ หลังจากนั้นเอกก็ได้ไปคุยกับนิธิ ซึ่งนิธิก็บอกว่าให้เอกกลับไปดูแลหลานเธอ ทางนี้เดี๋ยวเขาจัดการเอง แต่เอกก็บอกกับนิธิไปว่าเขามีเรื่องจะคุยกับกิติยา ขณะนั้นแอม เธอก็ได้เดินเข้ามาในงาน เธอได้บังเอิญเจอญาติของเธอที่มีชื่อว่าป้าใหญ่ เธอจึงเข้ามาทักทาย และถามว่าป้าใหญ่นั้นรู้จักคนที่นี่ด้วยหรือ ป้าใหญ่จึงบอกไปว่า เธอมางานศพคนงานที่บ้านของกิติยา เพราะว่าเรานั้นเป็นญาติกัน ตระกูลของกิติยากับตระกูลของแอมเคยดองกันในอดีต ซึ่งแอมนั้นก็บอกกับป้าใหญ่ไปว่า เธอเพิ่งรู้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเอกเขาจึงได้สืบเกี่ยวกับตระกูลของกิติยาและตระกูลของแอม จนได้รู้ว่าที่แท้จริงแล้ว คนในตระกูลเมื่อสมัยก่อน เคยเป็นดองกัน จนมาถึงที่พี่ของเอกกับพี่ของแอมนั้นได้แต่งงานกัน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ประสบอุบัติเหตุ และคนที่จะโดนคำสาปคนต่อไป ก็น่าจะเป็นแอม เรื่องราวย้อนไปในเมื่อสมัยก่อน ก่อนที่จะเกิดเหตุคำสาปอาถรรพ์นั่น ป้าคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าแส ซึ่งเธอนั้นมีลูกสาวที่มีชื่อว่าเอื้อน เอื้อนนั้นเป็นง่อยมาตั้งแต่เด็กจนไม่สามารถเดินได้ เธอได้พยายามเรียกแม่ของเธอ แล้วก็บอกแม่ของเธอไปว่า เธอไม่อยากอยู่แล้ว ซึ่งแม่ของเธอนั้นก็มองด้วยความเวทนา ซึ่งขณะนั้นเอง แดงกับเขียวที่เป็นลูกคหบดีที่เรือนใหญ่ ก็ได้แอบมาดูเอื้อน พวกเขานั้นชอบล้อว่าเอื้อนนั้นเป็นผี ขณะนั้นเองน้องของเอื้อนที่มีชื่อว่าจันก็ได้ไล่ทั้งสองคนนั้นออกไป แต่เขาทั้งสองคนกลับบอกว่ามาพูดแบบนี้กับพวกเขาได้ยังไง พวกเขานั้นเป็นลูกคหบดีนะ แต่จันก็บอกไปว่าเขาก็เป็นเช่นเดียวกันนั่นแหละ ทั้งสองคนจึงบอกว่าทั้งจันและพี่ของจันไม่มีใครรู้เลยว่าใครเป็นพ่อกันแน่ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็วิ่งหนีไป ซึ่งแม่ของจันก็ได้ห้ามจันเอาไว้ไม่ให้ไปเอาเรื่องทั้งคู่ และเรื่องราวก็ตัดมาในคืนนั้น แสเธอได้ไปหาคนที่ขายยา เพื่อต้องการจะเอาไปทำอะไรบางอย่าง ป้าคนขายจึงได้บอกกับแสว่า ยานี้เขาเรียกว่ายาผีบอก ถ้าเกิดว่าคนหรือสัตว์นั้นกินเข้าไป ยังไงก็ไม่รอด แต่ยานี่มันเป็นยาสมุนไพร มันไม่แน่ไม่นอน ผลมันอาจจะตรงกันข้ามก็ได้ แสจึงถามว่ามันคืออะไร แต่ป้าแกก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ต้องลองดู หลังจากนั้นแสก็กลับมาที่บ้าน และเธอก็ได้เอาข้าวมาป้อนให้กับเอื้อน ซึ่งเอื้อนเธอก็พยายามลุกขึ้นมากิน และเธอก็ถามแม่ของเธอไปว่า แม่นั้นเป็นอะไร ทำไมถึงร้องไห้ แต่แม่ก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรหรอก กินข้าวเถอะลูก และในตอนกลางดึก เอื้อนเธอมีอาการปวดท้องเป็นอย่างมาก และเธอก็บอกแม่ของเธอว่าเธอปวดท้อง แต่แม่ของเธอก็นอนฟังเฉยๆ โดยที่ไม่ลุกมาช่วยอะไรเธอเลย และก็นอนหลับไป เช้าวันต่อมา เมื่อแสนั้นตื่นขึ้น ก็พบว่าเอื้อนนั้นหายตัวไป เธอพบว่าเอื้อนลุกยืนขึ้นมาได้โดยที่เธอไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่ายาผีบอกผลมันอาจจะตรงกันข้ามอย่างที่ป้าคนขายนั้นบอกก็ได้หลังจากนั้นแสก็ได้เอาเอื้อนขึ้นไปบนเรือนใหญ่ไปให้กับตาเธอที่เป็นขุนหลวงบนเรือนนี้ได้ดูว่าเธอนั้นหายปกติแล้วทุกคนนั้นงงไปอย่างมากว่าเอื้อนนั้นกลับมาเป็นปกติได้ยังไงหลังจากนั้นขุนหลวงก็ได้ไปนิมนต์พระเพื่อมาปัดเสนียดบนเรือนพระอาจารย์จึงบอกไปว่าช่วงนี้น่ะมันมีพวกโรคหาก็ให้ทุกคนนั้นระวังตัวกันบ้างรักษาตัวเองให้ดีหลังจากพระอาจารย์นั้นกลับไปคุณหลวงจึงได้มาบอกกับแสว่าแสไม่ได้มาเขียนหนังสือให้กับเขานานแล้วว่างๆก็มาเขียนให้หน่อยและเขาก็หันไปถามกับเอื้อนว่าแล้วเอื้อนล่ะเขียนหนังสือเก่งไหมแสพยายามจะห้ามลูกสาวไม่ให้พูดแต่เอื้อนกลับบอกว่าเธอนั้นเขียนไม่ค่อยเก่งคุณหลวงจึงบอกว่างั้นก็ดีเลยเดี๋ยวตาจะช่วยสอนหนังสือให้ขึ้นมาบนเรือนบ่อยๆหลังจากนั้นเอื้อนเธอก็เดินขึ้นมาบนเรือนตามคำที่คุณหลวงนั้นได้พูดเอาไว้แต่ก็ถูกแดงกับเขียวมาต่อว่าว่าขึ้นมาบนเรือนทำไมแล้วก็ยังว่าเอื้อนนั้นเป็นผีเหมือนเดิมซึ่งเอื้อนนั้นก็โกรธมากจู่ๆดวงตาของเธอกลับกลายเป็นสีขาวหลังจากนั้นเขียวก็สลบไปส่วนแดงนั้นก็กลัวมากๆเขาจึงไปฟ้องแม่ของเขาที่เป็นคุณหญิงภรรยาของลูกชายของคุณหลวงเธอจึงมาต่อว่าเอื้อนและบอกว่าเอื้อนนั้นเป็นปีศาจเอื้อนน่ะเล่นของทำให้เขียวนั้นนอนแน่นิ่งแม่ของเอื้อนก็ช่วยเอื้อนและบอกว่าอย่ามากล่าวหาลูกสาวของเธอคุณหญิงจึงเล่าเหตุการณ์ให้ทุกคนได้ฟังตามที่แดงได้เล่าให้ฟังว่าจู่ๆเอื้อนแค่มองเฉยๆก็ทำให้เขียวนั้นนอนแน่นิ่งไปคุณหลวงจึงถามกับเอื้อนไปว่าเอื้อนเล่นของตามที่คุณหญิงนั้นกล่าวหรือเปล่าแต่เอื้อนก็บอกว่าไม่เธอจึงพยายามให้แดงนั้นเล่าซึ่งแดงก็ยังคงยืนยันว่าเอื้อนนั่นแหละเป็นปีศาจและก็เล่นของด้วยซึ่งขณะนั้นเอื้อนก็มองแดงด้วยสายตาที่โกรธมากๆแต่ว่าคุณหลวงก็ไม่เชื่อและคิดว่าเอื้อนน่ะอยู่บนเรือนตลอดอยู่ที่บ้านอย่างนี้จะไปเอาเวลาที่ไหนไปเล่นของคุณหญิงนั้นยังไม่ยอมหยุดเถียงคุณหลวงจนทำให้คุณหลวงนั้นลงไม้ลงมือทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมากที่คุณหลวงนั้นทำถึงขั้นนี้ลูกชายของคุณหลวงจึงเข้ามาขวางเอาไว้และขอว่าอย่าทำภรรยาของเขาเลยเดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องนี้เองคุณหลวงจึงบอกไปว่ายังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันยังไงก็ให้รักกันไว้ในคืนนั้นเอื้อนเธอมาให้คุณหลวงนั้นสอนหนังสือซึ่งคุณหลวงก็ชมเอื้อนว่าเอื้อนนั้นหัวดีมากและถามกับเอื้อนไปว่าเอื้อนนั้นอ่านหนังสือถึงเล่มไหนแล้วเอื้อนจึงบอกกล่าวไปและจู่ๆคุณหลวงกลับบอกว่าเขาขอจับมือเอื้อนหน่อยนะและเขาก็จับตามแขนและบอกว่าไม่คิดเลยว่ามันจะกลับมาเป็นปกติแบบนี้หลังจากนั้นเขาก็ให้เอื้อนขึ้นมานั่งข้างๆแล้วก็ลูบไปตามขาของเอื้อนเพื่อต้องการจะดูว่ามันปกติดีหรือเปล่าแต่เอื้อนก็พยายามจะหนีและบอกว่าเธอไม่ค่อยสบายเธอขอตัวกลับหน่อยแต่คุณหลวงก็บอกว่าเอื้อนน่ะเป็นหลานที่เขานั้นรักมากๆนะมาให้ตานั้นเชยชมหน่อยสิและจู่ๆคุณหลวงก็จะทำการสบายให้เอื้อนแต่เอื้อนนั้นก็วิ่งหนีออกมาที่ด้านนอกและมาเจอกับแม่ของเธอเธอยังไม่ทันได้พูดอะไร แม่ของเธอได้รู้ทันทีว่าคุณหลวงนั้นทำอะไรเอื้อนเธอจึงหันไปบอกกล่าวว่าทำไมถึงทำแบบนี้ไม่มีความเป็นคนเลยหรือยังไงอย่าทำกับลูกของเธอเหมือนที่ทำกับเธอแบบนี้และเธอก็ต่อว่าคุณหลวงว่าคุณหลวงนั้นไม่ใช่คนถึงทำกับคนในตระกูลของตัวเองแบบนี้คุณหลวงนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากและลงไม้ลงมือกับแม่ของเอื้อนแต่มันก็รุนแรงจนทำให้เธอนั้นเสียชีวิตไปเอื้อนนั้นโกรธเป็นอย่างมากเธอกำลังจะเข้าไปจัดการคุณหลวงขณะนั้นลูกชายของคุณหลวงก็เข้ามาขวางเอาไว้และกำลังจะไปทำร้ายเอื้อนแต่เอื้อนเธอก็ใช้พลังที่เธอนั้นมีทำให้เขานั้นหยุดชะงักและจัดการกับร่างกายของเขาไปตามที่เธอนั้นต้องการและจู่ๆร่างของลูกชายของคุณหลวงก็สลายหายไปซึ่งเอื้อนในตอนนี้ดวงตาของเธอนั้นกลายเป็นสีขาวเหมือนในตอนที่เธอนั้นทำกับเขียวทุกคนนั้นกลัวเป็นอย่างมากจึงพากันวิ่งหนีหลังจากนั้นเอื้อนก็ได้ถูกจับเข้ามาขังเอาไว้จันได้เอาน้ำมาให้เอื้อนกินและบอกว่าเขานั้นแอบคนอื่นมาเดี๋ยวจะขอไปดูก่อนว่ามีใครตามมาหรือเปล่าซึ่งจันนั้นเหมือนมีอะไรในใจบางอย่างและเขาก็นึกไปในตอนที่เขานั้นเข้ามาดูร่างของแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วคุณหลวงได้บอกว่าเอื้อนเป็นปีศาจเอื้อนเป็นคนทำแม่ของจันเองซึ่งขณะนั้นเอื้อนเธอก็ไอออกมาเป็นเลือดเพราะน้ำที่เอื้อนนั้นกินเข้าไปจานนั้นใส่อะไรบางอย่างเข้ามาจานได้เดินกลับเข้ามาในนี้แล้วก็บอกกับเอื้อนไปว่าเอื้อนเป็นคนทำร้ายแม่ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยแต่เอื้อนก็ปฏิเสธว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำขณะนั้นเองพวกคุณหลวงและคนในบ้านก็ได้พากันมาที่นี่แล้วก็บอกว่าเอื้อนเป็นปีศาจเธอน่าจะเป็นแม่มดหมอผีเอื้อนก่อนที่เธอจะเสียชีวิตไปเธอจึงพูดคำสุดท้ายว่าเธอขอสาปแช่งคนในตระกูลทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เป็นคนในตระกูลนี้ขอให้ทุกคนนั้นทุกข์ทรมานเหมือนอย่างที่เธอนั้นเคยเป็นไม่จบไม่สิ้นจนกว่าตระกูลนี้จะหายสาบสูญไปหลังจากนั้นเอื้อนเธอก็เสียชีวิตไปในที่สุดเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันในขณะที่เอกเขากลับจากงานศพและกำลังจะไปที่โรงพยาบาลแอมพยายามคุยกับเอกว่าวันนี้รถไม่ติดเลยเนอะแต่เอกนั้นก็ไม่ได้พูดกับเธอและกำลังเหม่อลอยเธอจึงถามไปว่าเอกนั้นมีอะไรหรือเปล่าแต่เอกก็บอกไปว่าไม่เป็นไรเขาจึงถามแอมว่าห่วงเขาเหรอแอมจึงบอกว่าห่วงซึ่งเอกก็อึ้งไปและเขาก็ขอตัวไปหาเดย์นะตอนนี้เดย์เขายังไม่ฟื้นขึ้นมาเอกจึงไปถามอาการของเดย์จากหมอหมอจึงบอกว่าเดย์น่ะไม่มีโอกาสที่จะกลับมามองเห็นอีกแล้วโอกาสแทบจะเป็นศูนย์เลยเพราะร่องรอยบาดแผลมันค่อนข้างจะสาหัสซึ่งก็ทำให้เอกนั้นเสียใจเป็นอย่างมากเขาได้เดินก้มหน้าก้มตากลับมาที่ห้องของเดย์และเขาก็ต้องตกตะลึงในตอนที่เขานั้นเปิดประตูออกเขานั้นพบว่าเดย์ลุกขึ้นมานั่งได้และเดย์ก็หันมาบอกกับเอกว่าเอกหายไปไหนมาเอกจึงบอกไปว่าเขานั้นไปหาหมอซึ่งตัวของเดย์เขาก็หันมาคุยกับเอกเหมือนว่าเขานั้นมองเห็นปกติเขาจึงถามเอกไปว่าเอกนั้นเป็นอะไร ทำไมถึงต้องร้องไห้ด้วยเอกจึงบอกไปว่าเขาไม่ได้ร้องสักหน่อยพูดเหมือนเห็นเลยนะแต่เดย์ก็บอกไปว่าเขาเห็นจริงๆแล้วก็บอกกับเอกว่าเขาอยากกลับไปหามดแดงมดแดงกำลังตกอยู่ในอันตรายเรื่องราวแต่มาที่บ้านแอมได้กลับมาหามดแดงแล้วก็เตรียมกับข้าวมาให้กับมดแดงเธอพยายามเรียกมดแดงแต่มดแดงนั้นก็ไม่ตอบแต่กลับมาที่โรงพยาบาลเดย์ได้บอกกับเอกไปว่าเขาน่ะถึงตาจะมองไม่เห็นแต่เขาเห็นภาพทุกอย่างนะตอนนี้มดแดงกำลังอยู่ในอันตรายเพราะว่าผู้หญิงผมยาวกำลังจะมาเล่นงานมดแดงเขาน่ะอยากกลับไปช่วยพี่สาวเอกจึงถามไปว่าเดย์เห็นได้ยังไงเดย์จึงบอกว่าเขาเห็นจากภาพในหัวซึ่งเอกก็ตกใจเป็นอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่กลับไปที่บ้านแอมเธอขึ้นมาหามดแดงที่บนห้องเธอกลับพบว่ามดแดงกำลังร้องอย่างเจ็บปวดเพราะร่างกายของมดแดงเริ่มจะเป็นเหมือนคนอื่นที่โดนคำสาปแล้วแอมนั้นจึงพาหลานสาวมาส่งที่โรงพยาบาลเอกจึงไปถามหมอว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่หมอก็บอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จากสาเหตุแต่รู้ว่าตามร่างกายของมดแดงมันจะค่อยๆบีบงอไปเรื่อยๆตัดมาในตอนที่แอมเธอมานอนเฝ้ามดแดงที่ห้องขณะนั้นก็มีมือของใครบางคนโผล่มาจากใต้เตียงที่มดแดงกำลังนอนอยู่ซึ่งนั่นก็คือวิญญาณของผู้หญิงผมยาวหรือวิญญาณของเอื้อนั่นเองเธอขึ้นมาคร่อมบนร่างของมดแดงซึ่งมดแดงก็พยายามจะเรียกน้าของเธอแต่ก็ไม่มีเสียงออกมาขณะนั้นวิญญาณของเอื้อนก็ได้หันไปมองแอมที่กำลังนอนหลับอยู่แต่เมื่อแอมนั้นตื่นขึ้นกลับพบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเรื่องราวตัดมาที่กิติยาเธอได้รับข้อความจากเอกที่บอกว่าผมเห็นแล้วนะผีผู้หญิงโบราณคนนั้นตอนนี้เขาอยู่ที่นี่เอกได้โทรไปหากิติยาและบอกว่าเขาน่ะไม่น่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้เลยไม่น่าไปช่วยกิติยาทำให้ครอบครัวของเขาต้องมาโดนคำสาปแบบนี้ไปด้วยหลานๆของเขากำลังเป็นเหมือนที่ครอบครัวของกิติยานั้นเป็นกิติยาจึงบอกไปว่าอย่ามัวแต่มาโทษกันแบบนี้เลยทางที่ดีเราควรจะแก้ไขคำสาปให้ได้เพื่อหลานๆของเอกจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหลังจากนั้นเอกกิติยาและก็นิธิก็ได้เอาตลับทองเหลืองที่เพิ่งได้มาที่ในนั้นมันมีลูกตาอยู่ด้วยพวกเขากำลังสงสัยว่าชิ้นส่วนนี้อาจจะเป็นของวิญญาณผู้หญิงผมยาวนั่นนิธิได้บอกว่าเหมือนมันค่อยๆเริ่มสมบูรณ์ขึ้นแทนที่มันจะเน่าเสียไปหลังจากที่นิธิได้สำรวจในตลับทองเหลืองนี้แล้วเขาก็ได้พบว่ามันมีแผ่นทองอยู่ในนั้นด้วยเมื่อมาขยายดูก็พบว่าในนั้นมันมีเหมือนเลขอยู่ถ้าดูดีๆมันคล้ายๆกับเลขโหราศาสตร์เอกจึงไปเอาตำราขึ้นมาดูแล้วก็ได้ข้อมูลจากตำราว่าไอ้เลขพวกนี้มันน่าจะเป็นวันที่ของคนที่เกิดวันนี้หลังจากนั้นพวกเขาก็พยายามตามหาข้อมูลกันเพื่อจะเจอคนที่เกิดวันนี้ซึ่งกิติยาก็พยายามตามหาคนในครอบครัวแต่ก็ไม่มีเหมือนกันเอกจึงบอกไปว่า เราต้องพยายามทำอะไรก็ได้ให้มันแคบกว่านี้เพราะว่าตอนนี้มันกว้างเกินไปที่เราจะหาเจอตัดมาที่โรงพยาบาลขณะที่แอมกำลังดูเดย์อยู่เธอก็นึกย้อนไปในตอนที่เธอนั้นแอบได้ยินเอกคุยกับกิติยาเรื่องที่ว่าครอบครัวของเขานั้นโดนคำสาปแอมจึงถามไปว่านี่มันเรื่องอะไรนะแต่เอกนั้นไม่ยอมเล่าให้ฟังแอมจึงบอกไปว่าถ้าไม่เล่าก็ไม่ต้องมาเข้าใกล้หลานของเธออีกหลังจากนั้นเอกจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับแอมได้ฟังแต่แอมก็บอกว่าเธอไม่อยากจะเชื่อเรื่องนี้เลยแต่เอกก็บอกไปว่าถ้าเราแก้ไขคำสาปได้มันน่าจะทำให้หลานๆของเรานั้นกลับมาเป็นปกติแอมจึงพูดอย่างน้อยใจว่ากิติยาน่ะคงสำคัญกับเอกมากสินะถึงเอาชีวิตของหลานๆไปเสี่ยงแบบนี้ตัดมาณปัจจุบันเดย์ได้ตื่นขึ้นมาและถามว่าแอมนั้นเป็นอะไรทำไมทำหน้าแบบนั้นแอมจึงบอกกับเดย์ไปว่าพูดเหมือนเห็นเลยเนอะเดย์จึงบอกว่าเห็นสิไม่เชื่อเขาจะทำอะไรให้ดูซึ่งเดย์ก็เดินลงมาจากเตียงเหมือนคนที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยซึ่งแอมนั้นก็อึ้งอยู่ขณะนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นเธอจึงไปรับสายคนที่โทรเข้ามาก็คือเอกเขาถามว่าหลานๆนั้นเป็นอย่างไรบ้างแอมจึงเล่าให้ฟังว่าเดย์น่ะแปลกๆเขานั้นลุกขึ้นมาเล่นเหมือนว่าตาของเขานั้นไม่ได้เป็นอะไรเลยทั้งนั้นเอกจึงบอกว่าเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันขณะนั้นเองกิติยาก็เดินมาได้ยินพอดีหลังจากนั้นนิธิก็ได้ไปพาหมอดูไพ่ยิปซีเพื่อมาให้ช่วยตามหาคนที่พวกเขากำลังตามหาในวันเกิดที่ได้จากแผ่นทองนั่นซึ่งหมอดูก็ได้ให้กิติยานั้นอธิษฐานในสิ่งที่เธอนั้นต้องการจะค้นหาและให้เลือกไพ่มาจำนวน4ใบหลังจากที่กิติยานั้นเลือกไพ่เสร็จหมอก็ได้เปิดไพ่ทั้ง4ใบนั้นและเธอก็กำลังหลับตาและนึกถึงภาพนิมิตของเธอมันคือไฟสีแดงคล้ายๆกับนรกและเห็นตาของใครบางคนที่น่ากลัวมากๆนิธิจึงพยายามปลุกหมอดูและบอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าจู่ๆเธอก็รู้สึกแปลกๆที่ฟันของเธอและเมื่อเธอนั้นบ้วนมันออกมากลับพบว่าฟันของเธอนั้นหักเธอนั้นตกใจเป็นอย่างมากแต่เมื่อเธอนั้นได้สติกลับพบว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นภาพหลอนเธอจึงบอกว่าเธอนั้นไม่เอาแล้วเธอไม่อยากจะยุ่งเรื่องนี้ขณะที่เธอกำลังจะหนีไปเอกจึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นหมอดูจึงบอกว่าให้ดูที่ไพ่นั่นสิทุกคนน่าจะรู้ว่ามันหมายความว่ายังไงพวกเขาจึงพยายามสังเกตที่ไพ่ซึ่งมันก็มีไพ่ความตายอยู่ด้วยนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีไพ่คนสองคนที่เป็นไพ่คู่กันทุกคนจึงคิดว่าหรือพวกเราต้องหาคนที่เป็นแฝดแต่พวกเขาก็ไม่รู้อยู่ดีว่าคนที่เป็นแฝดน่ะมันเป็นใครกันแน่เอกจึงนึกย้อนไปในตอนที่เขานั้นกลับมาที่บ้านเพื่อหาตำราเขาเห็นภาพที่ผนังเป็นภาพที่ปู่เล็กถ่ายกับคนคู่หนึ่งที่เป็นฝาแฝดเอกจึงได้ขับรถกลับมาที่บ้านแล้วก็นึกย้อนไปในตอนที่เขานั้นเป็นเด็กซึ่งเอกกำลังเรียนวิชาโหราศาสตร์จากปู่เล็กขณะนั้นก็มีเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งนั้นมาเรียนด้วยปู่เล็กได้บอกว่าวิชานี้มันจะเอาไว้ช่วยคนได้ดูดวงชะตาของคนแล้วก็ชี้ให้ดูว่าตรงภาพตรงผนังน่ะมีแฝดคู่หนึ่งที่เคยมาให้ปู่เล็กนั้นช่วยแต่ปู่เล็กนั้นไม่สามารถช่วยได้พวกเขาต้องการความช่วยเหลือวันหนึ่งเมื่อถึงเวลา เราจะสามารถช่วยเขาได้ เอกเขาจึงถ่ายรูปนั้นเก็บเอาไว้เพื่อต้องการจะพยายามตามหาแฝดคู่นี้ที่มาให้ปู่เล็กนั้นช่วย เขาจึงวิดีโอคอลไปหากิติยา นิธิจึงบอกไปว่าสถานที่ที่ปู่เล็กนั้นไปถ่ายรูปด้วย มันคือชุมชนชุมชนหนึ่ง พวกเขาจึงได้ออกไปตามหาที่ชุมชนนั้น แต่คนที่นี่ก็ไม่มีใครเคยเห็นเลย พวกเขานั้นเดินไปทั่วชุมชน แต่ก็ไม่เจออยู่ดี เอกมาอยู่ที่ร้านค้าร้านหนึ่ง เขาจึงมาซื้อน้ำในร้าน และขณะนั้นเองเจ้าของร้านก็ได้เดินออกมา ท่าทางเธอจะเป็นผู้หญิงที่มีอายุ แต่ดูเหมือนว่าเธอน่าจะเป็นทอมมากกว่า เอกจึงเปิดภาพในโทรศัพท์ดู และก็พบว่าเธอคนนี้ก็คือแฝดคู่นั้นที่อยู่ในรูปกับปู่เล็กนั่นเอง พวกเขาจึงได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต เธอนั้นมีชื่อว่าอาซุน เธอได้บอกว่าเธอนั้นเคยไปขอความช่วยเหลือจากปู่เล็ก แต่ว่าปู่เล็กนั้นไม่สามารถช่วยเธอได้ พวกเขาจึงเล่าเรื่องคำสาปของตระกูลกิติยาให้กับเธอได้ฟัง เธอจึงบอกว่าคนในตระกูลของกิติยานั่นแหละที่เป็นคนทำให้เธอนั้นต้องเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นกิติยาจึงถามว่าอาซุนมีตลับทองเหลืองนี้ไหม เพราะว่าเธอต้องการตามหาชิ้นส่วนอะไรบางอย่างเพื่อแก้ไขคำสาป อาซุนจึงเล่าเรื่องราวในอดีตให้ได้ฟังว่าเมื่อก่อนเธอก็ไม่ได้เป็นอะไร จนจู่ๆเธอกลับระลึกชาติได้ ในอดีตเธอนั้นเคยเป็นจับกังที่เดินทางมาจากเมืองจีน และได้พบรักกับคุณหญิงคนหนึ่ง แต่ว่าคุณหญิงเธอเป็นภรรยาของคหบดีที่นี่ แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็แอบลักลอบคบชู้กัน และจะพากันหนี แต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังหนี ก็ได้ถูกลูกน้องของคหบดีเข้ามาจับตัวเอาไว้ พวกเขานั้นถูกจับเข้ามาในป่า โดยที่สามีของคุณหญิงก็บอกว่าถ้าอยากอยู่ด้วยกันนะ ก็จะให้ทั้งคู่นั้นอยู่ด้วยกันทุกชาติไป อสุนได้หันมาบอกกับคุณหญิงว่าถ้าชาตินี้เราไม่ได้คู่กัน ก็ขอให้เรานั้นได้เจอกันทุกๆชาติ หลังจากนั้นเขาก็ถูกลูกน้องสามีของคุณหญิงนั้นจัดการ ไม่เพียงแค่นั้นพวกเขาทั้งสองคนยังถูกให้พราหมณ์นั้นมาสวดคาถาเพื่อให้ทั้งสองคนนั้นระลึกชาติได้ในทุกชาติไป แต่ไม่ให้เขานั้นได้คู่กัน และพราหมณ์คนนี้ก็ได้เอาตลับทองเหลืองวางไว้ในหลุมนี้อีกด้วย อาซุนจึงได้ถามทุกคนว่าอยากรู้ไหมล่ะว่าอาซานนั้นอยู่ไหน เธอจึงพาไปดูและพบว่าอาซานที่เกิดมาเป็นฝาแฝดกับเธอ ทั้งสองคนนั้นแม้ในอดีตชาติจะรักกัน แต่ปัจจุบันก็ไม่สามารถรักกันได้ เพราะว่าต้องเกิดมาเป็นพี่น้องกัน อาซุนจึงบอกไปว่าการที่เธอนั้นระลึกชาติได้ ถึงความรู้สึกในอดีตมันเกิดขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้อีกแล้ว เธอจึงไปขอให้ปู่เล็กช่วย แต่ปู่เล็กก็บอกว่าไม่สามารถช่วยได้ สักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาจะมีคนมาช่วยเราเอง พวกเขาทั้ง3คนจึงถามหาตลับทองเหลือง และพวกเขาจะไปตามที่หลุมที่อสูรนั้นเสียชีวิตในอดีต แต่ว่าอสูรก็บอกไปว่าไม่ต้องไปตามหรอก เรื่องราวจึงย้อนไปในตอนที่อสูรที่เขานั้นระลึกชาติได้แล้ว เขาก็มาหาร่างของตัวเองในอดีต และเมื่อได้เห็นมันก็ร้องห่มร้องไห้ และเขาก็เอาตลับทองเหลืองนั้นไป หลังจากนั้นอสุลก็ไปหยิบตลับทองเหลืองมาให้กับทุกคน และเขาก็บอกกับกิติยาไปว่าที่แท้จริงแล้วเขานั้นโกรธเกลียดตระกูลของกิติยามาก เพราะสามีของผู้หญิงคนนั้นก็คือคนในตระกูลของกิติยาที่ทำให้เธอต้องทรมานทุกชาติไปแบบนี้ นิธิจึงบอกไปว่า แต่ว่าตอนนี้ตระกูลของกิติยาก็ได้รับกรรมในสิ่งที่พวกเขานั้นทำไปหมดแล้ว เอกจึงบอกว่าเขาจะเป็นคนทำให้คำสาปนี้หายไปเอง และคำสาปที่อสุลกับอาซานนั้นโดน ก็จะได้สลายหายไปด้วย ขณะนั้นอาซานก็ได้ตื่นขึ้น เธอจึงเรียกอสุล อสุลจึงบอกกับอาซานไปว่า ตอนนี้คำสาปมันกำลังจะถูกแก้ไขแล้วนะ เราจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานแบบนี้อีกแล้ว อสุลที่เห็นว่าอาซานนั้นกำลังไออยู่ จึงได้เอาน้ำชาให้กับอาซานได้ดื่ม และจู่ๆอาซานเธอก็เสียชีวิตไปเลย เรื่องราวจึงย้อนไปในตอนที่อสุลได้เอาชาให้กับอาซาน เธอได้ใส่อะไรบางอย่างลงไปในชานั้นด้วย อาซุนจึงบอกกับอาซานไปว่าต่อไปไม่ต้องทุกข์ทรมานแล้วนะ และเธอก็ได้ยื่นตลับทองเหลืองนั้นให้กับกิติยาไป กิติยาจึงสัญญาว่าเธอจะแก้ไขคำสาปนี้ให้ได้ และจู่ๆอสุลเธอก็หยิบมีดขึ้นมา ซึ่งก็ทำให้ทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมาก ที่ทำแบบนั้นเป็นเพราะว่าอสุลต้องการจะตามไปอยู่กับอาซานนั่นเอง อาซุนคงคิดว่าถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ ชาติหน้าในตอนที่แก้ไขคำสาปได้แล้ว คงไม่ต้องเกิดมาทุกข์ทรมานแบบนี้ ในขณะที่นิธิกำลังจะโทรแจ้งตำรวจ จู่ๆอสุลและอาซานกลับลุกขึ้นมาทั้งสองคน และบอกว่าทุกคนต้องตาย ซึ่งนั่นเป็นเพราะดวงวิญญาณของเอื้อนที่มาสิงร่างของทั้งสองคนและพูดจาแบบนั้น พวกเขานั้นตกใจเป็นอย่างมาก และเรื่องราวแช่งชักหักกระดูกใน EP ที่ 3 ก็ได้จบลง ซึ่งต้องบอกว่าใน EP นี้เขาได้เปิดเผยถึงเรื่องราวจุดเริ่มต้นของคำสาปแล้วนะครับผม มันมีจุดหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะงงนะครับ ว่าทำไมในตอนที่อสุรกับอาซานั้นเสียชีวิตคหบดีคนนั้นที่เป็นตระกูลของคุณหลวงน่ะถึงต้องเอาตลับทองเหลืองมาใส่ไว้ในหลุมด้วย ผมคิดว่าในตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงนะครับ ที่พราหมณ์กำลังทำวิธีแยกชิ้นส่วนของเอื้อนอยู่ เพราะว่าต้องสะกดวิญญาณ พวกเขาจึงทำแบบนั้นไปด้วย จนมันกลายมาเป็นปฏิปต่อกลายเป็นเกมให้กับทั้ง3คนนั้นได้แก้ไขนั่นเอง ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟังใน EP ที่ 1 และ EP ที่ 2 เดี๋ยวผมจะขึ้นแนะนำไว้ให้นะครับ และตามไปฟังถึง